ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายทสกนิบาตทุติยปนาต อุบาสกวรรค วัชชิยมาหิตสูตร ว่าด้วย วัชชิยมาหิตคหบดี 94 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณริมฝั่ง สะคัคคาบกครณีเขตกรุงจำปา ครั้งนั้น วัชชิยมาหิตคหบดี ออกจากการบำรุงออกจากกรุงจำปาแต่ยังวัน เพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ได้มีความคิดว่า ยังไม่ใช่เวลาที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เพราะพระองค์ยังทรงหลีกเร้นอยู่ ยังไม่ใช่เวลาที่จะเยี่ยมเยือนภิกษุทั้งหลายผู้อบรมจิต เพราะภิกษุเหล่านั้นยังหลีกเร้นอยู่ทางที่ดี เราควรจะเข้าไปยังอารามของอัญญดิรถีปริพาชก ครั้งนั้นแล วัชชิย มาหิตคหบดี เข้าไปยังอารามของพวกอัญญดิรถีปริพาชก สมัยนั้นแล พวกอัญญดิรถีปริพาชกกำลังร่วมประชุมกัน ส่งเสียงเอ็ดอึง นั่งสนทนาถึง เดรัจฉานกถามีประการต่างๆได้เห็น วัชชิยมาหิตคหบดี ผู้กำลังเดินมาจากที่ไกล จึงชวนกันให้หยุดว่า จงเงียบเสียงเถิด ท่านทั้งหลายอย่าได้ส่งเสียงเลย วัชชิยมาหิตคหบดีคนนี้ เป็นสาวกของพระสมณโคดม กำลังเดินมายังอาราม วัชชิยมาหิต คหบดีนี้เป็นสาวกคนหนึ่ง บรรดาคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาวของพระสมณโคดม ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงจำปา พวกเขาชอบเสียงเบาถูกฝึกให้มีเสียงเบา กล่าวชมผู้พูดเสียงเบา ทำอย่างไร เขาทราบว่าบริษัทเงียบเสียงก็จะสำคัญว่าควรเข้าหา ครั้นแล้ว อัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้น จึงพากันนิ่งเงียบ ลำดับนั้น วชิยมาหิต คหบดีเข้าไปหาอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัย พอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร อัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นจึงถามว่า คหบดี ในว่าพระสมณโคดม ทรงติเตียนตบะทั้งหมด กล่าวโทษผู้มีตบะเลี้ยงชีพเศร้าหมองโดยส่วนเดียวจริงหรือ คำว่าเลี้ยงชีพเศร้าหมองในที่นี้หมายถึง ประกอบทุกขกิริยา ดำรงชีวิตอย่างฝืดเคืองทรมานตนให้ลำบาก วัชชิยมาหิตคหบดี ตอบว่าท่านผู้เจริญพระผู้มีพระภาคจะได้ทรงติเตียนตบะทั้งหมดก็หามิได้ จะได้กล่าวโทษผู้มีตบะ ทุกคนผู้เลี้ยงชีพเศร้าหมองโดยส่วนเดียวก็หามิได้ พระผู้มีพระภาคทรงติเตียนตบะที่ควรติเตียน สรรเสริญตบะที่ควรสรรเสริญ เมื่อทรงติเตียนสิ่งที่ควรติเตียน สรรเสริญสิ่งที่ควรสรรเสริญ จึงชื่อว่า วิภัชวาที มีปกติตรัสจำแนก ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคมิใช่เอกังสวาที มีปกติตรัสโดยส่วนเดียว เมื่อวัชชิยมาหิตคหบดีกล่าวอย่างนี้แล้ว ปริพาชกคนหนึ่งจึงได้กล่าวกับ วัชชิยมาหิตคหบดีดังนี้ว่า ประเดี๋ยวก่อนคหบดี พระสมณโคดมผู้ที่ท่านสรรเสริญเป็นผู้แนะนำทางฉิบหายเป็นผู้ไม่มีบัญญัติ คำว่าเป็นผู้แนะนำในทางฉิบหายในที่นี้หมายถึงให้สัตว์ถึงความพินาศ เป็นผู้ไม่มีบัญญัติหมายถึง ไม่สามารถบัญญัติอะไร หรือบัญญัตินิพพานที่ไม่สามารถจะเห็นประจักษ์ได้ ท่านผู้เจริญแม้ในเรื่องนี้ ข้าพเจ้ากล่าวกับท่านทั้งหลายโดยชอบธรรม พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติว่านี่กุศล นี่อกุศล พระผู้มีพระภาคเมื่อทรงบัญญัติกุศล และอกุศลอย่างนี้ จึงชื่อว่าทรงมีบัญญัติ ไม่ใช่ผู้ทรงแนะนำในทางชิบหาย ไม่ใช่ผู้ไม่มีบัญญัติ เมื่อวัชชิยมาหิตคหบดีกล่าวอย่างนี้แล้ว ปริพาชกทั้งหลายพากันนั่งนิ่ง เก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซา โต้ตอบไม่ได้ วัชชิยมาหิตคหบดีทราบว่า ปริพาชกเหล่านั้นนั่งนิ่งเก้อเขินคอตก ก้มหน้าซบเซา โต้ตอบไม่ได้ จึงลุกจากที่นั่ง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลเรื่องที่สนทนาปราศัย กับอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้น แด่พระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทุกประการ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละ ดีละ อย่างนั้นแหละคหบดี ท่านสามารถข่มโมฆบุรุษเหล่านั้นได้อย่างแนบเนียนตามกาลอันควรโดยชอบธรรม เราไม่กล่าวตบะทั้งหมดว่า ควรบำเพ็ญหรือไม่ควรบำเพ็ญ เราไม่กล่าวการสมาทานทั้งหมดว่าควรสมาทาน หรือไม่ควรสมาทาน เราไม่กล่าวความมุ่งมั่นทั้งหมดว่าควรมุ่งมั่น คำว่ามุ่งมั่นหมายถึงทำความเพียรเป็นหลักใหญ่ได้แก่สัมมัปปทานสี่ หรือไม่ควรมุ่งมั่น เราไม่กล่าวการสละคืนทั้งหมดว่าควรสละคืน หรือไม่ควรสละคืน เราไม่กล่าวความหลุดพ้นทั้งหมดว่าควรหลุดพ้น หรือไม่ควรหลุดพ้น ตบะใดเมื่อบุคคลบำเพ็ญอยู่ อกุศลทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลทั้งหลายเสื่อมไป ตบะเช่นนั้นเรากล่าวว่า ไม่ควรบำเพ็ญ ส่วนตบะใดเมื่อบุคคลบำเพ็ญอยู่ อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมไป กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น ตบะเช่นนั้น เรากล่าวว่าควรบำเพ็ญ การสมาทานใด เมื่อบุคคลสมาทานอยู่ อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมไป การสมาทานเช่นนั้น เรากล่าวว่าไม่ควรสมาทาน ส่วนการสมาทานใด เมื่อบุคคลสมาทานอยู่ อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมไป กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น การสมาทานเช่นนั้นเรากล่าวว่าควรสมาทาน ความมุ่งมั่นใดเมื่อบุคคลมุ่งมั่นอยู่ อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมไป ความมุ่งมั่นเช่นนั้น เรากล่าวว่า ไม่ควรมุ่งมั่น ส่วนความมุ่งมั่นใดเมื่อบุคคลมุ่งมั่นอยู่ อกุศลธรรมเสื่อมไป กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น ความมุ่งมั่นเช่นนั้น เรากล่าวว่าควรมุ่งมั่น การสละคืนใด เมื่อบุคคลสละคืนอยู่ อกุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมเสื่อมไป การสละคืนเช่นนั้น เรากล่าวว่าไม่ควรสละคืน ส่วนการสละคืนใดเมื่อบุคคลสละคืนอยู่ อกุศลธรรมเสื่อมไป กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น การสละคืนเช่นนั้นเรากล่าวว่าควรสละคืน ความหลุดพ้นใด เมื่อบุคคล หลุดพ้นอยู่ อกุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมเสื่อมไป ความหลุดพ้นเช่นนั้น เรากล่าวว่าไม่ควรหลุดพ้น ส่วนความหลุดพ้นใด เมื่อบุคคลหลุดพ้นอยู่ อกุศลธรรมเสื่อมไป กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น ความหลุดพ้นเช่นนั้น เรากล่าวว่า ควรหลุดพ้น ลำดับนั้นแล วัชชิยมาหิตคหบดีผู้อันพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว จึงลุกจากที่นั่งถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วหลีกไป เมื่อวัชชิยมาหิตคหบดี หลีกไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคจึงรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใด ในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีธุลีคือกิเลส ในตาอันน้อยตลอดกาลนาน แม้ภิกษุนั้นก็พึงข่มอัญญเดรถีปริพาชกทั้งหลายได้อย่างแนบเนียน โดยชอบธรรมอย่างนี้เหมือนวัชชิยมาหิตคหบดีข่มได้แล้ว วัชชิยมาหิตสูตรที่4จบ สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปให้พวกเรานั่งกรรมฐานต่อ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆกำหนดคลาย ออกจากสมาธิ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมัต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร พูดผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป กราบพระรัตนตรัย อระหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน